โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Rmos15 อีกแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาเทศกาลสงกรานต์แล้วนะฮะ ก็ใครที่กลับบ้านก็ขับรถกันดีๆนะครับ เพราะช่วงเทศกาลมันค่อนข้างที่จะอันตราย โอเค มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ออกไปไหนนะฮะ แต่ว่ามีคลิปที่จะต้องถ่ายก็เลย เอาเป็น footage จากคลิปวิดีโอที่แล้วมาแล้วกัน เอามาใส่ไว้แล้วก็นั่งพูดเหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องทำไมนะฮะถึงเลือก R15 ไม่ไปเอา R3 ล่ะ ซึ่งไอประโยคนี้นะครับคำนี้เนี่ยมันเป็นคำที่คนที่ขี่ R15 หลายๆ คนต้องเจอนะครับ ผมคิดว่าต้องเจอกันทุกคนเลยนะอย่างผมเองเนี่ยผมเจอเลย มีคนคนนึงบอกผมว่าทำไมไม่ไปเอา R3 ล่ะ มาออก R15 อะไรเงี้ย ราคาก็แพงกว่า ไม่ไปเอา R3 อะไรเงี้ยนะครับ คือตรงนี้หลายๆ คนมีความคิดไม่เหมือนกันนะครับ อย่างผมนะครับที่ผมไม่ได้ออก R3 เพราะว่าผมเพิ่งจะเคยขี่รถสปอร์ตเป็นครั้งแรกนะครับ R15 นั้นเป็นรถคันแรกของผมที่เป็นมอเตอร์ไซค์ของผมเลยนะคันแรก แล้วก็เป็นรถสปอร์ตคันแรกของผมด้วยนะครับและเป็นรถคลัตช์คันแรกของผมด้วยนะครับ คือทุกอย่างผมเรียนรู้จากคันนี้หมดใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์สปอร์ตหรือรถคลัตช์หรือว่าด้วยน้ำหนักรถที่ใหญ่ขึ้นรถคันใหญ่ขึ้น จากปกติก็จะขี่แค่มอเตอร์ไซค์จ่ายตลาดทั่วไปอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นปัจจัยของผมที่ผมเลือก R15 เพราะว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่าการที่เริ่มต้นมันก็น่าจะเหมาะกับผม ปัจจัยของผมส่วนตัวผมนะ แค่ 150 ซีซีมันก็แรงมากแล้วนะแค่ 150 ซีซีแล้วมันก็จะชอบมีคนมาบอกว่าทำไมไม่ไปเอา R3 ล่ะอะไรเงี้ยราคาถูกกันตั้งเยอะมือสองอะไรเงี้ยคือก็อย่างที่บอกครับส่วนตัวผมแล้ว ปัจจัยที่ผมไล่มาทั้งหมดเมื่อกี้นั่นคือปัจจัยที่ทำให้ผมเลือก R15 นะฮะก็เลยทำให้ผมนั้นไม่ต้องการ R3 นะเพราะว่าปัจจัยหลาย ๆ อย่างของ R3 นั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์ตัวผมเลยนะก็เลยเลือกเป็น R15 เพราะว่ามันทุกอย่างมันตอบโจทย์ในตัวของผมหมดนะครับแล้วของเพื่อน ๆ ล่ะ มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับขี่ R15 หรือคนที่ขี่ R3 อยู่เนี่ยมีความคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับแบบว่า R15 ดีกว่านะหรือ R3 ดีกว่านะอะไรเงี้ยตอนนี้มันเป็นเรื่องของความคิดละสำหรับเพื่อนๆนะครับคิดยังไงก็ลองคุยกันดูที่ข้างล่างคอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นแชร์ความคิดกันแล้วกันนะเป็นพื้นที่เล็กๆสำหรับแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะผมตรงนี้มันตอบยากครับความคิดคนมันไม่เหมือนกันนะผมก็ให้คำตอบได้แค่นี้นะครับเจอจังเลยเนี่ยถามจังเลยนะว่าทำไมไม่เอา R3 เนี่ยก็เพราะเนี่ยแหละเพราะเหตุผลที่พูดมาต้นคลิปเนี่ยทำให้ผมนั้นเลือก R15 นะครับโอเคก็มีเพียงเท่านี้แหละคลิปสั้นๆนะสั้นๆอีกแล้วสั้นไปไหนไม่รู้โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ไว้ผมนะแล้วก็ตอนหน้าจะพาไปทำอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่ฮะบ๊ายบายครับผม